อยากจะให้ท่านเนี่ยท่านประธานเนี่ยแนะนำตัวนิดนึงแล้วก็เกี่ยวกับหอการค้า มีหน้าที่อะไรบ้าง
อ๋อสำหรับของตัวผมเองนะครับก็สุรชัยจิตภักดีบดินทร์นะครับก็เป็นประธานหอการค้าจังหวัดสงขลา ก็ต้องกราบเรียนว่าองค์กรหอการค้าเราเนี่ยเป็นองค์กรของที่จริงแล้วก็เป็น องค์กรที่ถูกเป็น องค์กรที่ช่วยเพื่อเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจของพื้นที่นะ สำหรับของหอการค้าแล้วเราก็จะประกอบด้วยกรรมการซึ่งผู้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากสาขาต่างๆซึ่งจะมาช่วยในการที่จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยจริงแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับพันธกิจของเรานะครับพันธกิจของเราก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มศักยภาพให้กับ ผู้ประกอบการในพื้นที่ การดูแลผู้ประกอบการในพื้นที่ขณะเดียวกันนะครับก็จะเป็นองค์กรซึ่งจะติดต่อกับทางภาครัฐเพื่อที่จะให้ช่วยเหลือหากว่าผู้ประกอบการมีปัญหาหรือมีอะไรก็เกิดขึ้นนะครับในภาวะที่เกิดปัญหาด้านเศรษฐกิจนะครับหอการค้าก็จะเข้าไปดูแลด้วยก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า หอการค้าเองแน่นอนนะครับก็จะมีผู้ที่เชี่ยวชาญด้านต่างๆไม่ว่าเป็น เอส เอ็ม อี หรือเป็นอสังหาริมทรัพย์นะฮะหรือเป็นลงทุนรายย่อยเรื่องหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมนะครับเข้าไปเข้ามาเกี่ยวข้องในหอการค้าด้วย ฉะนั้น ในภาวะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ต้องต้องเรียนว่าเศรษฐกิจของโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ทำให้เกิดมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของพื้นที่ด้วยนะครับก็ต้องเรียนว่าเราเองในในแง่ของ หอการค้าเราเองเราก็เป็นคนที่จะเข้ามาดูแลเรื่องนี้
ค่ะแล้วสำหรับค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นประเด็นอย่างมากที่จะเริ่มวันที่หนึ่งมกรานี้แล้วทางหอการค้ามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเรียนนะครับว่าการขึ้นค่าแรงสามร้อยบาทประกาศขึ้นค่าแรงสามร้อยบาทของรัฐบาลเนี่ยมันกระทบมาตั้งแต่หนึ่งเมษายนปีที่แล้วนะครับขอเรียนว่านะครับว่าในหนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำเราอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาท แต่หลังจากที่มีการประกาศว่าจะมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นสามร้อยมันก็มีการขยับราคามาสองครั้ง สองครั้งก็ จนปัจจุบันนะครับ รายได้ยอดค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่สองร้อยสี่สิบหกบาท ฉะนั้นอีกห้าสิบสี่บาทที่ต้องประกาศขึ้นในเดือนมกราคมเนี่ยจริงๆแล้วหอการค้าทั่วประเทศไทยนะครับมีการประชุมกันว่าจะขอมีการที่จะช่วยเหลือให้รัฐบาลช่วยเหลือคือรัฐบาลช่วยเหลือส่วนต่างนะครับอย่างเช่นในอีกห้าสิบสี่บาทเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้รัฐบาลแอดสอบไป ส่วนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผู้ประกอบการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นก็เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นก็อาจจะเป็นทางเอกชนรับไป เจ็ดสิบห้า ทางรัฐรัฐราชการรับไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็จะเป็นการว่ารัฐเอกชนรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตอนนี้นะครับก็เป็นอย่างนั้นไป นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าค่าแรงขั้นต่ำนั้นมี ผลต่อการขึ้นราคาสินค้าไหมมีแน่นอน นะครับเนื่องจากจะเห็นไหมครับว่าค่าแรงขั้นต่ำจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทโดนมาเป็นสามร้อยบาทเนี่ยขึ้นไปหนึ่งร้อยสามสิบกว่าบาทเนี่ย แน่นอนนะครับมีผลต่อผู้ประกอบการนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมเชื่อว่าผู้ประกอบการขณะนี้เราเองเรามีอย่างเดียวก็คือต้องพยายามให้ผู้ประกอบการเนี่ยเพิ่มศักยภาพของผู้ทำงาน แรงงานเพราะว่าการจ้างเนี่ยมันต้องจ้างให้คุ้มกับค่าแรงงานใช่ไหมครับผมเชื่อว่าตอนนี้เอกชนหรือภาคธุรกิจนะครับก็พยายามที่จะปรับตัวเองนะครับปรับตัวเองให้ต่อสู้กับค่าแรงขั้นต่ำให้ได้ตอนนี้
ค่ะแล้วสำหรับพอจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย เหมือนกับผู้ประกอบการเองเนี่ยอาจจะขึ้นราคาสินค้าโดยที่ไม่มีเหตุผลมาเนี่ยเราสามารถทางเราสามารถควบคุมยังไงได้บ้างคะ
ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่ต้องควบคุมนะมันจะเป็นกลไกตลาดนึกออกไหมครับคุณผลิตสินค้ามาชิ้นหนึ่งถ้าคุณไปขายแพงจนเกินราคามันก็ไปทำให้คู่แข่งคุณสามารถขายสินค้าได้คุณก็ลำบากมันก็กลไกตลาดการตลาดจะควบคุมสิ่งเหล่านี้เองครับ นะ
อยากจะฝากอะไรถึงผู้ประกอบการเกี่ยวกับค่าเรื่องค่าแรงสามร้อยบาทบ้าง
คืออย่างนี้นะครับว่าสำหรับค่าแรงขั้นต่ำปัจจุบันนี้ที่จะขึ้นเป็นสามร้อยบาทผมเชื่อว่ากระทบต่อทุกคนในพื้นที่นะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายย่อยหรือรายใหญ่ก็ตาม อย่างไรก็ตามผมคิดว่าเราจะต้องให้ผู้แรงงานของเราเนี่ย ปรับปรุงประสิทธิภาพมากกว่านะครับขณะนี้เชื่อว่ายังมีโรงงานใหญ่ๆหลายโรงงานเนี่ยที่พยายามไปเอาเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยเนี่ยมาปรับเพื่อเข้ากับ ค่าแรงที่จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับส่วนผู้ประกอบการรายย่อยแน่นอนครับผมเชื่อว่าเขาก็ต้องพยายามที่จะต่อสู้ในเรื่องเกี่ยวกับความสามารถหรือประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นมากกว่าที่จะไปต่อรองเรื่องราคาค่าแรงมาก นะ โอเคนะครับดีจ้ะดีค่ะ